สวัสดีเด้อจ้า เข้ามาพบพ้อช่องพลายลีซอคือเก่าเด้อ พบกับอาหารออเดอร์ของพังแม่ลำไยเด้อจ้า พอดีแม่แขกลับมาจากตัดอ้อยเนาะ ก็ตัดอ้อยก็เลย ไปซื้อของ ไปสั่งของ แล้วก็ไปสั่งแตงโมมาก่อนเนาะ กล้วยก็สิสั่งเพิ่นแล้วก็สิมามื้ออื่นจ้า ก็มื้อนี้ก็เข้ามารับออเดอร์นำพ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่สนับสนุนออเดอร์เข้ามา มื้อนี้แม่แขก็บ่ทันได้หายเมื่อยเลยเนาะ เพราะว่าหญ้ามันก็อยู่ไกลเติบประมาณ 10 กว่าโล ไปกลับก็เกือบ 30 โลพู้นละ 14 15 โลแล้วก็จ้า บ้านเสม็ดเนาะ เพิ่นว่า ก็ดีที่เขาเจ้าแบ่งให้ ก็แม่แขก็สิพยายามรอออเดอร์จากพ่อแม่พี่น้อง ก็สิพยายามสั่งไว้ ได้เหลือจากหมุนเวียนเป็นอาหารของลำไยก็สิได้ซื้อ คะแนนที่เหลือก็สิได้ซื้ออ้อยไว้ปลูกนำ ไว้กินนำ ก็คือที่นำเสนอแหละจ้า เพราะว่าส่ำนั้นมันก็บ่พอดอก ต้องกักตุนไปเรื่อยๆ เนาะ แนวช้างมันกินซุมื้อเนาะ ก็เลยนำเสนอพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใด ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดสิสั่งออเดอร์ซอยอาหารแม่ลำไย คืออ้อย แล้วก็เป็นพันธุ์ปลูกนำ เพราะว่าแม่แขมีที่ไว้แล้วคือ 12 ไร่ แต่ก็ให้เพิ่นไถครึ่งหนึ่ง แล้วก็ยกร่องไว้ เพื่อปลูกทีละนิดทีละหน่อยไปตามกำลังเฮาเนาะ แม่แขก็เลยมานำเสนอออเดอร์อาหารลำไย FC ท่านใด ผู้ใดใจบุญซอยอาหารช้าง แม่ควาน มันแม่ช้างท้องเด้อจ้า ลำไย ก็สั่งออเดอร์เข้ามาตามที่อยู่นี่เด้อจ้า นี่ล่ะ บ่ทันได้จัดใส่ตะกร้าแต่ยังก็ถ้าออเดอร์ ถ้าแรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องนั่นล่ะจ้า FC ผู้ใหญ่ใจดีสุผู้สุคนเด้อจ้า นี่ล่ะจ้า ที่สั่งมารอออเดอร์ก็ถ้ากล้วยอยู่ กล้วยก็สั่งมาแล้วล่ะจ้า แต่ว่าเพิ่นก็สิส่งยามเช้า มื้อนี้แม่แขรับออเดอร์ มื้อนี้ก็สิจัดให้มื้ออื่น ก็เลยจ้า พอมื้อวานนี่ก็บ่ได้ออเดอร์เนาะ เพราะว่าไปซอย ไปพาลำไยเพิ่นไปหาช่องบ่อพลอย ก็เลยบ่ได้ พี่น้องก็บ่ได้รับออเดอร์เนาะ มื้อนี้แม่แขก็ อันนี้เด้อจ้า ถ้าสิสนับสนุนสั่งออเดอร์ ซอยทางท้องพังลำไยให้มีอ้อยปลูก ให้มีหญ้าปลูก เพราะว่าเหลือจากที่หมุนเวียนการกินอาหารแล้วก็สิคะแนนที่เหลือก็สิไปซื้ออ้อยกับหญ้ามาให้ลำไยกินนำ แล้วก็ปลูกนำจ้ะ เพราะว่าเฮาไถเฮายกร่องไว้แล้วก็สิพยายามปลูกเรื่อยๆแหละจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ ก็ขอให้สนับสนุนเข้ามา พอเพิ่นได้อ้อยปลูกเป็นพันธุ์ปลูกกินไประยะยาวนี่เนาะ นี่ละเด้อจ้ะ ธนาคารกรุงไทย นางนภัสนันท์ 4570062539 เด้อจ้ะ ก็สิพาแม่ๆ FC ไปชมลำไย กำลังลงจากรถ กำลังเอามาถึงปุ๊บก็สั่งแตงโม เพราะเพิ่นอยู่ข้างนา เพิ่นก็เอามาให้ ก็แม่แขกก็ได้ถ่ายนำเสนอพ่อแม่พี่น้อง นี่ละจ้ะ นี่ก็ผักปลูกสวนครัวกินเองเนาะ ประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะแนวเฮาบ่มีเงินเดือน นี่ละอ้อยสิเตรียมลงปลูก เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดทีละนิดทีละหน่อยตามกำลังคะแนนเฮา ตามกำลังเงินเฮาเนาะ เฮ็ดหลายมันก็ทุนรอนมันก็ต้องใช้หนัก เพราะว่ามันตั้ง 12 ไร่พ่อแม่พี่น้อง พามาเบิ่งน้องลำไย หิวน้ำบ่ บ่ได้ทำความสะอาดเลยช่วงนี้ เพราะว่ากำลังมาจากตัดอ้อยเนาะ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า บ่ทันได้ทำความสะอาดช่วงเที่ยง เพราะช้างนี่เพิ่นสิกินแล้วก็เพิ่นสิบ่ถ่ายเป็นเวลาคือคนเฮาเด้เนาะ กินแล้วก็ถ่าย กินแล้วก็ถ่าย ธรรมดาต้องเก็บทำความสะอาดตลอดแหละจ้ะ แต่มื้อนี้ก็ธรรมดาแหละเนาะ ไปตัดอ้อยมามันก็เมื่อย <laughs> แล้วก็หลังจากตัดอ้อยก็ไปสั่งของมาไว้ให้เพิ่น แตงโม แล้วก็มันแก้ว แล้วก็กล้วย แต่กล้วยก็ได้มื้ออื่น มื้อนี้ก็ถ้าออเดอร์นำพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีเด้อ สนับสนุนเข้ามา พอได้เป็นคะแนน ไว้ซื้ออ้อยซื้อหญ้าลงอันแปลงที่เฮาไถ ที่เฮายกร่องไว้แล้วเด้อจ้า เพิ่นก็กินน้ำ คือสิหิวน้ำอยู่ เพราะกำลังมาเนาะ กำลังมาจากตัดอ้อย ลงรถก็เอามาให้น้ำ เอาน้ำมาให้เพิ่นกินก่อน พังลำไยกินน้ำ แม่แขมีหยังก็นำเสนอบอกตรงๆ นั่นล่ะจ้า แล้วแต่พี่น้องสิมี สิสนับสนุนเข้ามา สิอุดหนุนอาหารแม่พังลำไย พอเพิ่นมีอันแปลงอ้อยปลูกให้มันเต็ม เพราะเนื้อที่มันตั้ง 12 ไร่เนาะ ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ แหละ แบ่งให้เพิ่นกินนำ แล้วก็เอาเป็นพันธุ์นำ หญ้าคือกัน ถ้าได้มาก็ ถ้าว่าได้คะแนนมาก็สิไปซื้อแปลงหญ้าไว้นำ ให้เพิ่นกินนำ แล้วก็เอาไว้ปลูกนำ มันต้องเฮ็ดสองอย่าง เฮาจั่งสิไปรอดซะซั่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย 12 ไร่เนี่ยมันต้องลงทุนหลายคือว่าเนาะ สิมีปัญญาใดไปลงทุนเทื่อเดียว เงินเดือนก็บ่มีเนาะ ก็อาศัยแต่แรงเชียร์ แรงใจ แรงอุดหนุนจากพ่อแม่พี่น้องเสนอเข้ามา สนับสนุนเข้ามานี่แหละจ้า ได้เล็กๆ น้อยๆ ก็เก็บไปผสมไป พอได้ปลูกทีละนิดทีละหน่อย เฮ็ดน้อยๆ ตามกำลังของเฮาเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เหลือจากอันซื้ออาหารป้อนเพิ่นก็เก็บไว้ ก็ได้ไปหาแปลงอ้อยแปลงหญ้าไว้เป็นพันธุ์นำ ไว้กินนำ ช้างตั้งสองโตเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นธรรมดา อันได้สับปะรด อันนั้นแน่ มันก็ทุนรายจ่ายเฮาแน่จักหน่อย แต่มันก็ลำไยเพิ่นก็บ่ค่อยกิน กินแต่ลีซอ ก็สิไว้ให้ลีซอ หาเขาเจ้าอันอนุโมทนาบุญมาเนาะ แม่เอฟซีใจดีเพิ่นเอิ้นเข้ามา อันช่องพลายหนุ่มสุรินทร์เพิ่นเอิ้นเข้ามาก็สิเอานำเพิ่น พอได้ให้ลีซอเพิ่นกินแน่หยังแน่ ก็ซอยเหลือเจ้าของแน่ ก็ได้พ่อแม่พี่น้องนำช่องเฮา อันสั่งออเดอร์เข้ามา กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่ได้แปลงหญ้า อันแปลงอ้อยมื้อนี้ก็ได้จากออเดอร์ที่แม่ๆ ส่งเข้ามานั่นล่ะจ้า กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บ อย่าได้ไข้เด้อ ปราศจากสิ่งบ่ดีทั้งปวง เบิ่งลำไยเล่นน้ำ เล่นดิน มักเล่นตมเด้ลำไย จนบ่หาญเอาไปลงท่งแล้ว เพิ่นเล่น เพิ่นเล่นขี้ฮ้าย ตีลังกาหน้าลังกาหลังพู้นแหล้ว ลำไยบ่แม่นธรรมดาเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็แม่แขก็นำเสนอส่ำนี้เด้อจ้า เพราะว่าสิเฮ็ดความสะอาดให้น้อง มันอึดอัดคือกันเนาะ แนวคนเฮามันมีแต่อันมูล มีแต่ขี้จั่งซี้เนาะ ธรรมดาสิเฮ็ดความสะอาดให้เพิ่นตลอด แต่ว่ามื้อนี้มันงานมันหลายอย่างเนาะ ไปตัดอ้อยมาแล้วก็มาเฮ็ด มาเอาอันนั้นมันออกแหน่ ก็แบ่งให้เพิ่นกินแหน่ คลิปนี้ก็เสนอลำไยส่ำนี้เด้อละจ้า กราบขอบคุณหลายๆ แม่แขก็รอออเดอร์ตลอดเวลาเด้อจ้า คนละนิดละหน่อย 100 200 คะแนน พอได้ให้เพิ่นกินก็กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า